น้องเบนอะไรจ๊ะ
โอ้เห็นอยู่ไกลผมรู้ว่าอยู่
ไมโล ลาวา
ไซส์กลาง อุ้ยแก้วยีราฟเลย
เพราะเด็กเขาทับมา
ไม่ใส่ท็อปปิ้งอะไรเลย
ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
ต้องนานแล้ว
เห็นแล้ว
ตัวอะไร
ตลาดมันตั้งสี่เหลี่ยม
45 10 บาท
ของหนู30ค่ะ
ช่วยกันถือ โอ้โห ทำไมถึงเดี๋ยวก็ถือได้
ของพี่เป็นชาเขียวใช่ไหมคะ
จ่ายตังค์ได้เลย
จะได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้ดูเป็นผลโป่ง
เมเจอร์สองแก้วของเมเจอร์กับพี่ ขอบคุณค่ะ
กินเลยล่ะ โค้กเอาโค้กสองแก้วแก้ว5 บาท
ขอจัดการเองเลย ใจเย็นนะ
มึงซื้อหมดพี่เลยก็ ใช่ก็ซื้อหมดร้าน
เอ้า
ไอคิว
เท่าไหร่
แบงค์อะไรลูกแบงค์อะไร
อีคิว
เมื่อกี้หนูให้แบงค์อะไรมาโอ้2 บาทนะเมื่อกี้บอกได้นะที่ได้
ถอนถูกเปล่า ถูกใช่ไหม25นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บาทพี่เสื้อแดงด้านหน้าหน่อย
เออทำที่มึนด้วยอะ หน้าขาวก็ขาวหมุนเลย น้องอะไร
ขอบคุณนะคะ
10 ปีแล้วเขายังไม่เปลี่ยนเครื่องแบบ
แบบเดิมอ่ะตำนานอะตำนาน ไฮโลภูเขาไฟจ้า ขอบคุณนะคะ เจอปิดเทอมเลยสิเนี้ย ใช่ไหม
อันเดียวนะอันเดียวครับ
แต่ว่าถ้าหนูไม่มีการบ้านหนูก็จะ
ถ้ามันมีอันละ5 บาทมันก็มีไงแต่มันไม่ได้เอา
เพราะว่านั้นเขาเล่นเล่นกันอยู่ ก็เหมือนได้ยินเสียงของเบนซ์ด้วย
มันเซเว่น
ก็เล่นคนเดียวบางทีหนูก็เล่นกับพี่ดีกว่า
แต่เล่นด้วยกันก็สนุกนะ ใช่ไหมช่วยกันหาของใช่ไหม ขอบคุณนะคะจ่ายแล้ว ขอบคุณค่ะ
บาทนะโอ้
เอาอะไรดีคะ กระปุกละ45ครับมันเป็นแบบเผ็ด
เผ็ดมาก